ทุกคนครับตอนนี้พี่อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยหลวงตาคนหนึ่งของวัดนี้นะครับวัยประมาณ 60 กว่าปี ได้ล่วงละเมิดทางเพศสามเณรซึ่งมีอายุเพียงแค่ 12 ปีครับสามเณรคนนี้นะครับบวชเรียนมาเพราะว่าครอบครัวหย่าร้างกันนะครับจนได้มาเจอหลวงตาคนนี้ หลวงตาพยายามหลอกล่อว่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือให้ แล้วก็บังคับว่าห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครครับ หลวงตาก็ทำแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยครับมากถึง 6 ครั้งเลยทีเดียว จนเรื่องมาแดงขึ้นเพราะว่าสามเณรเนี่ยมีอาการแผลติดเชื้อที่ทวารหนัก คนที่ซักสามเณรจนสามเณรไปบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือหมอที่สถานีอนามัย ก็เลยทำให้พ่อแม่ของสามเณรรู้เรื่องเข้านะครับแม่ของสามเณรก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ หลังจากเกิดเรื่องนะครับปลัดอำเภอเมืองปราจีนบุรีก็ได้รีบลงพื้นที่มาตรวจสอบ แต่ก็ไม่เจอตัวหลวงตาเข้าไปในกุฏิก็ไม่เจอตัวแถมของมีค่าก็หายไปหมดแล้ว พี่พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไง ทางผู้กำกับสภ.เมืองปราจีนบุรีก็ได้อัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุได้สึกจากการเป็นพระ แล้วก็คดียังอยู่ในชั้นศาลครับ
เรื่องวอนคือให้อยากให้จับ พระที่ทำกระทำกับน้อง
แต่ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นข่าวกันมาเนาะมันไม่ได้มีแค่เคสนี้เคสเดียวหรอกข่าวพระทำอนาจารมีให้เห็นกันแบบแทบจะรายเดือน แต่เราลองตัดข่าวที่มีการ consent หรือว่ามีการนัดแนะอะไรระหว่างพระกับคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วออกไปก่อน เพราะว่าแม้จะผิดทางพระธรรมวินัย แต่หลายกรณีก็อาจจะไม่ได้ผิดทางกฎหมายบ้านเมืองที่มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่เราอยากจะสะท้อนให้เห็นในสกู๊ปนี้เนี่ยก็คือการที่พระสงฆ์ล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งถ้าเรามองเฉพาะเคสเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงมีมาให้เห็นปรากฏเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน หลายเคสอาจจะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายอย่างที่ควรจะเป็น หลายเคสอาจจะจบลงเพียงแค่จับสึก และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายเคสที่ไม่โดนอะไรเลย เพราะไม่เป็นข่าว คำถามสำคัญมาก ๆ คือที่ผ่านมากระบวนการตรวจสอบทั้งทางสงฆ์และทางกฎหมายเป็นยังไง แล้วเราจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องไปอีกนานแค่ไหน ผมพีพริจิตเป็นธมสำนักข่าว TODAY ชวนมาหาทางออกกันใน Checks and Balance
สลดวงการผ้าเหลืองอีกแล้วนะคะ
เจ้าอาวาสฮะล่วงละเมิดทางเพศสามเณรนะ
พระอาจารย์เนี่ยก่อเหตุอนาจารสามเณรลูกศิษย์
เณรบวชได้ไม่ทันข้ามวันค่ะ ถูกพระลูกวัดแห่งหนึ่ง เรียกเณรเข้าไป 7 คนนะคะ แล้วก็ไปทำอนาจาร
เหตุการณ์ล่วงละเมิดสามเณรแบบนี้เกิดขึ้นกับสามเณรรูปอื่น ๆ อีกด้วยครับ
เคอร์เซอร์ยังมีอยู่ไม่มีแล้ว พี่ลองค้นหาข่าวจาก Google ดูครับ เลือกเฉพาะกรณีที่พระสงฆ์ล่วงละเมิดทางเพศเยาวชน เอาเฉพาะปีนี้นะครับ ปี 2566 นี้เนี่ยยังไม่ครบปีเลย ก็มีที่ปรากฏเป็นข่าวไปอย่างน้อย 4 เคสแล้ว แต่พี่ก็ลองรวบรวมย้อนหลังไปอีกจนได้เคสที่ปรากฏเป็นข่าวประมาณเกือบ 10 เคสครับ แล้วก็สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าพระส่วนใหญ่ที่ปรากฏเป็นข่าวล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยก็มักจะเป็นระดับเจ้าอาวาสพระอาจารย์ มียันเจ้าคณะตำบลเลยด้วย ซึ่งถ้าเราอ่านในตัวเนื้อข่าวเนี่ยก็มีอุบายในการหลอกล่อเด็กหลากหลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างว่าจะซื้อของให้ หรือว่าอ้างด้วยหลักความเชื่อแปลกๆ เช่นบอกว่าจะสะเดาะเคราะห์จะทำพิธีขับไล่ หรืออ้างว่ามีวิญญาณตามตัว หลวงพ่อจะลงของให้ด้วยการดูดเอาน้ำอสุจิออก มีใครเคยดูหนังเรื่อง Spotlight ปะครับ
The Boston priest molested kids in 6 different parishes over the last 30 years. The church found out about it and did nothing.
ในหนังแม้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาทหลวงในต่างประเทศ แต่ก็มีวิธีการหลอกล่อคล้ายๆกันเลย และพีก็ไปเจองานวิจัยของไทยมาชิ้นหนึ่งครับที่ศึกษาการล่วงละเมิดทางเพศเด็กโดยนักบวชที่เกิดขึ้นในสังคมไทยโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวพีจะเล่าให้ฟังแบบย่อๆนะ ตัวงานวิจัยเนี่ยก็บอกว่าเด็กที่บวชเป็นสามเณรเกือบทั้งหมดจำต้องตกอยู่ในสถานการณ์จำยอมต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ มีบ่อยครั้งที่การล่วงละเมิดทางเพศในกลุ่มศาสนาพุทธไม่ได้เป็นข่าว เพราะผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพล และเป็นที่นับหน้าถือตาในหมู่ชาวพุทธ ผลการวิจัยเนี่ยยังได้สรุปด้วยนะว่าถึงแม้กฎหมายบ้านเมือง จะมีโทษเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอยู่แล้ว แต่ยังขาดกลไกในการป้องกัน แล้วรัฐก็มีหน้าที่ตามพันธกรณีของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก คือมีหน้าที่ในการรับรองถึงสิทธิเด็ก แล้วก็ปกป้องเด็กจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย แต่ทุกคนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะรัฐ หรือเรื่องกฎหมายอย่างเดียวหรือเปล่า เอาเข้าจริงพอมันเกี่ยวข้องกับศาสนาแล้วเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ส่งผลต่อการจัดการในเรื่องนี้ด้วย นั่นก็คือองค์กรศาสนา หรือถ้าจะเรียกตามอาจารย์จตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่า government กับ non government ละกัน
Government ก็คือแน่นอนใส่ชุดและข้าราชการแบบเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็มาช่วยดูแลงานคณะสงฆ์เช่นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม กองงานพิธีอะไรเงี้ยเป็นต้น นี่ก็คือส่วนของข้าราชการ ส่วนแบบ government ส่วนพวก non government ก็แน่นอนนักบวช สีส้มจะส้มมากส้มน้อย จะสีกลัก แก่มากแก่น้อย มีหลายเฉดแต่หลายๆเฉดเนี่ยถือว่าเป็น non government ก็คือเป็นส่วนของนักบวช
เดี๋ยวเรากลับไปที่อาจารย์ แต่เอางี้เพื่อให้เห็นภาพสมมุติว่าสามเณรคนหนึ่งถูกล่วงละเมิดทางเพศ เขาก็อาจจะดำเนินการได้ 2 ทางหลักๆ ก็คือ 1 ไปแจ้งความเลย เอาตามกฎหมายบ้านเมืองที่มี หรือว่าอีกทางหนึ่งซึ่งก็มักจะเป็นทางเลือกแรก ก็คือฟ้องพระผู้ใหญ่ เพื่อให้เกิดกระบวนการสืบสวนสอบสวนในทางคณะสงฆ์ซึ่งในทางสงฆ์เนี่ยการลงโทษมีศัพท์เรียกกันว่าปรับอาบัติ หรืออีกคำถ้าเรียกตามระเบียบมหาเถรสมาคมก็จะเรียกกันว่าการลงนิคหกรรม
เมื่อมีการ ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศหรือว่า มีการกระทำความผิดนะครับตามหลักของการลงนิคหกรรมก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะครับคณะกรรมการนั้นก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาที่เหนือรูปนั้นขึ้นไปอย่างเช่นท่านเป็นเจ้าอาวาสก็ต้องตั้งเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอขึ้นมาสอบสวนนะครับหรือถ้าเป็นเจ้าคณะตำบลก็ต้องตั้งเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดขึ้นมาสอบสวนไต่สวนนะครับ ก็จะมีกระบวนการเหมือนการพิจารณาโทษทางบ้านเมืองนะครับมี คณะกรรมการชั้นต้นพิจารณานะครับพิจารณาความผิดพิจารณาแล้วตัดสินแล้วนะครับพระภิกษุรูปนั้นยอมรับนะครับตามความผิดนั้นนะครับ ถ้ามีโทษถึงปาราชิก นะครับก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระแล้วนะครับ ก็ต้อง สึกทันทีถ้าหากว่ามันไม่ครบองค์ปาราชิกนะครับที่สอดใส่ทั้งทางทวารหนักทวารเบาทางปากทางรักแร้ทางอะไรที่พระเจ้าบัญญัติไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแค่อาบัติสังฆาทิเศษนะครับก็ไปดูทางกฎหมายของบ้านเมืองคราวนี้
ใครเป็นคนมีดุลพินิจในการตัดสินว่าปราชิกหรือไม่ปราชิก
จริงๆถ้าถามเอาพุทธกาลก็ เจ้าตัวแหละ เมื่อคุณรับเป็นสัตย์คือสมัยก่อนคนสมัยก่อนมัน take oath take the honor ไงทุกคนมีศักดิ์ศรีทุกคนยอมรับความจริงอ่ะมันไม่เหมือนกับยุคนี้คนยุคนี้มันไม่ได้ take oath มันตลบตะแลงมันพูดยังไงเพื่อให้เอาตัวรอดสมัยก่อนนี่เขาถามจบคำก็คือรู้ยินดีหรือไม่ยินดีไม่ยินดีเอาไม่ยินดีรอดยินดีแล้วไม่ยินดียินดียินดี ยินดีก็ขาด วิธีนี้ใช้กับโลกยุคปัจจุบันไม่ได้แล้วนะผ่านมา 2,000 ปีถามว่ายินดีไหมทุกคนก็อาจจะแบบฉันมีมารยาทฉันไม่กล้าพูดฉันยินดีไม่ยินดีหรือฉันจะแบบฉันอายฉันโอยคือโอเคเนี่ยอาจจะทำได้ในส่วนของในวัดอาจจะมีการเรียกมาสอบสวนตัวต่อตัวแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเหนื่อยนะเรื่องทางเพศเนี่ยคุณจะมาแบบทำง่ายๆมาใส่พุทธกาล <laughs> ว่า ยินดีไหมรับเป็นสัตว์ไหมอย่างเงี้ยโอ้ยาก
ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พูดมาครับดูเหมือนกระบวนการของ non government เนี่ยอาจจะไม่แฟร์แล้วก็เชื่อถือไม่ได้เลยด้วยซ้ำหวังพึ่งไม่ได้
โอ้อย่าไปใช้คำว่ามันเชื่อถือไม่ได้เลย มันอยู่ในภาวะที่บริหารจัดการไม่ได้มากกว่า แล้วเราควรจะให้ส่วน government นะเขาเข้ามาทำเชื่อผมเถอะนี่ผมพูดอย่างกลางที่สุดแล้วนะเพราะว่าถ้าผมพูดแรงกว่านี้เดี๋ยวพระก็จะบ่นหาผมโอ๊ยจตุรงค์ด่าพระแล้วนี่ก็ไม่ได้ด่าแค่จะพูดให้เห็นว่าเนี่ยปัญหามันเป็นแบบนี้ คือคุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่าคุณอย่าไปหาความยุติธรรมในคณะสงฆ์อะ เพราะว่าการเป็นอยู่ของคณะสงฆ์มันก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมอยู่แล้วไง
การสืบสวนสอบสวนกันเองในทางสงฆ์ซึ่งก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าอาจจะหาความยุติธรรมไม่ได้และกระบวนการก็อาจจะนำมาสู่การกดดันให้เรื่องมันจบและในขณะเดียวกันก็ทำให้ไม่รู้ว่ากระทำผิดจริงๆไหมเพราะว่าไม่ได้มีการดำเนินคดีทางกฎหมาย นี่เป็นวัดที่เกิดเหตุเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับพระรูปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นทางเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลแล้วก็พระอุปัชฌาย์เพียงรูปเดียวในย่านนี้ด้วยเนี่ยมีคลิปหลุดครับเป็นคลิปที่เด็กชายวัย 15 ปีกำลังช่วยสำเร็จความใคร่อยู่พอเรื่องแดงขึ้นนะครับคราวนี้เสียงชาวบ้านแยกออกเป็น2ฝั่งเลยครับฝั่งหนึ่งก็มองว่าอยากให้พระรูปนี้เนี่ยย้ายไปอยู่วัดอื่นแต่อีกฝั่งก็มองว่าถ้าเกิดว่าพระรูปนี้ย้ายไปนะครับก็จะขาดพระอุปัชฌาย์ทำให้เวลาถ้าลูกหลานจะบวชเนี่ยก็ต้องไปนิมนต์พระอุปัชฌาย์มาจากวัดอื่นก็จะลำบาก
เคยมาทำข่าวตรงนี้ไหมท่านก็ลาออกไปแล้ว ลาออกไปแล้วที่นี่ก็มีองค์ใหม่ขึ้นมารักษาการ
ครับผม
แต่ท่านไม่ได้อยู่วัดนี้หรอกนะ
โอเคล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้นะก็คือเมื่อกี้หนึ่งในกรรมการบริหารวัดก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเราแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะให้รื้อฟื้นเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเจ้าอาวาสรักษาการขึ้นมารักษาการแทนคนเดิมแล้วแต่ว่าพระที่ถูกกล่าวหาคนเดิมเนี่ยยังไม่ได้สึกนะทุกคนแค่ย้ายไปอีกวัดหนึ่งซึ่งเราก็ได้เบาะแสมาแล้วว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเราจะลองไปดูกัน มาหาพระครู มาจากวัด เมื่อกี้ครับคืออยากจะสอบถามเรื่องความคืบหน้าด้านคดีอะไรเงี้ยครับ แต่สำหรับเด็กที่ทำคือเด็กทำเองหรือว่าพระครูเป็นคนบอกให้ทำครับ
ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่พวกนี้ไม่ได้ทำกันเลยไม่ได้นั่นกันเลยพวกนี้ นั่นแหละมันก็มีแค่เขามาทำพอได้ภาพได้อะไรนี่อย่างนี้แค่นี้เอาไปแบบนี้
มันไปยอมให้เด็กมันทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
อ้าวก็นอนไม่สบายก็นอนอยู่เขาก็มานวดขานวดแล้วเขาก็คนที่จะจ้างมาทำเนี่ยเขาให้ทำแบบนี้แบบนี้วางแผนมาแล้ว
อืม อืม อ่า อ่า
ไม่น่าร้อนใครเข้ามาก็ร้อนร้อนต้องอยู่ข้างนอก แต่ถ้าหนาวอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกมันทั้งลมทั้งหนาวพอเดินเข้ามาข้างในอยู่ข้างในนี่อุ่นเขาก็อยากเข้ามา เอ้า ไปอีกแล้ว ไปยกให้ตรงเลย ให้ตรง ยกให้ตรงเลย
กำลังเพลิน
เราไม่ผิดทางวินัยทางพวกนี้มันไม่นั่นแต่มันไป ผิดไอ้พวกที่เราปล่อยให้คลิปมันไปรู้ไปทั่วอะไรอย่างนี้ เขาก็เลย
คือมีการตั้งเป็นคณะกรรมการจริงๆตามขั้นตอนของ
ตามขั้นตอนไปนั่น
ลงโทษ
ไปพอไปถึงตรงนู้นไปถึงอยู่ที่วัด จังหวัดน่ะ เขาก็ ประชุมกันคุยกันบอกว่า ควรจะลาออกกันซะก่อนน่ะลาออกไปนั่นซะก่อนไม่ต้อง อย่าให้ปลดอย่าให้อะไรอะไรอย่างนี้ไงก็เลยบอกว่าเอ้าทางนั้นก็จริงๆในโทษไม่ถึงสังฆาทิเศษเลย
ย้อนกลับมาว่าถ้าเกิดว่ามีการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาวินิจฉัยการลงนิคหกรรมมีการสอบสวนแล้วพบว่าผิดจริงๆผิดถึงขั้นปราชิกเลยด้วยบทลงโทษสูงสุดก็คือการให้ลาสมณเพศหรือก็ให้สึกภายใน 24 ชั่วโมงแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่ถึงขั้นปราชิกเป็นเพียงขั้นอาบัติสังฆาทิเศษเช่นถูกตีความว่าแค่ทำน้ำอสุจิเคลื่อนก็ไม่ต้องสึก เพราะแบบนี้เราก็จะพบว่าจะมีพระที่เคยล่วงละเมิดทางเพศยังอยู่ในผ้าเหลืองได้ และถึงแม้จะถูกจับสึกก็แค่ย้ายวัดไปบวชใหม่ได้อยู่ดี แม้กฎมหาเถรสมาคมบอกว่าให้พระอุปัชฌาย์ไม่บวชให้คนที่มีลักษณะต้องห้าม และตอนหลังก็มีการส่งตรวจประวัติกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย แต่บางทีก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพระอุปัชฌาย์แล้วก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าในบางครั้งพระอุปัชฌาย์เองนี่แหละที่ไปพัวพันกับการล่วงละเมิดทางเพศเสียเอง
ตามหลักกฎหมายของบ้านเมืองหรือว่าหลักของ ระเบียบมหาเถรสมาคมนะครับ ก็กำหนดไว้อย่างเช่นคนที่หนีราชการผู้ต้องหาคดีอาญานะครับ หรือว่าผู้ที่ มีเพศบกพร่องอะไรต่างๆนะครับที่ห้ามบวชนะครับ ถ้านอกเหนือจากนั้นนะครับหรือว่าเคยคดีอาญามาแล้วแต่ว่าไม่ใช่ผู้ร้ายสำคัญ นะครับเป็นคดีเล็กน้อยนะครับ เมื่อพ้นคดีมาแล้วไม่อยู่ในระหว่าง รอลงอาญาหรือว่าหนีราชการหรือว่าหนีคดีเขาก็สามารถบวชได้นะครับ
อย่างคดีล่วงละเมิดทางเพศถือว่าเป็นคดีเล็กน้อยด้วยไหม
คดีล่วงละเมิดทางเพศนะครับมันเป็นคดีอาญานะครับผมคดีอาญาถ้าหากว่าผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ได้รับลงโทษตามกฎหมายไม่มีโทษติดแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านพระอุปัชฌาย์นะครับเพราะว่ามันจะมีหลักฐานปรากฏเลยว่า ในการตรวจสอบประวัตินั้นบุคคลนี้เคยต้องหาคดีอะไรเมื่อเท่าไหร่อะไรยังไงเขาจะระบุไว้หมดในใบตรวจสอบประวัตินะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ดุลพินิจของท่านพระอุปัชฌาย์เพราะว่าเขามีคุณสมบัติที่จะบวชได้เมื่อได้รับโทษครบแล้วนะครับ
การให้คุณค่า ของผู้มีอำนาจบางทีมันให้ไม่เท่ากันผมใช้คำนี้นะอย่างเช่น ถ้าผู้ถูกกระทำ จบปท.8 แต่ผู้กระทำ เป็นพระต๊อกต่อย มันก็จะเริ่มเอนไปทางผู้ถูกกระทำ แต่ในทางกลับกันถ้ามันกลับกัน ผู้กระทำเป็นปท.9หรือเป็นพระมีสมณศักดิ์ แต่ลูกเณร เป็นลูกเณร ติงตองขี้ยาไม่สนใจไม่ตั้งใจเรียน บรรทัดฐานมันก็จะไปอีกอย่างหนึ่งปัญหาของภายในในระบบเลยก็คือ บางครั้งหลักธรรม ไม่สามารถเอาอลัชชีอย่างเงี้ยออกไปได้เพราะว่าเขามีความสามารถในการสอนเขาเป็นครูที่ดีหรือเขาเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาอาจจะไม่ใช่นักบวชที่ดีไง นั่นนะคือปัญหาแต่ระบบมันยังต้องเก็บเขาไว้
พอจะเริ่มเห็นภาพกันใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามีการดำเนินการแค่ในวงการสงฆ์เนี่ยผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศจริงๆก็ยังคงสามารถที่จะวนเวียนอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีกรณีการล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนการดำเนินการตามกฎหมายก็เป็นช่องทางที่ควรจะเป็นแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในบางกรณีก็มองว่าสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ยังมีแหล่งข่าวในวงการสงฆ์อธิบายว่าหลาย ๆ ครั้งการล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นในกลุ่มพระเณรด้วยกัน ไม่ปรากฏเป็นข่าว เพราะผู้กระทำความผิดเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ มีอิทธิพล และนับหน้าถือตาในหมู่ชาวพุทธ มีการกดดันทั้งเด็กและผู้ปกครอง บางครั้งก็ทำตัวเด็กเอง เกิดความอับอาย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นฝ่ายผิด จนไม่เล่าเหตุการณ์ให้คนอื่นรู้ แล้วก็ยังมีงานศึกษาโดยพระปริยพงศ์คุณปัญญาศึกษาเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศจริยธรรมของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่พบว่าผู้ปกครองของเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยพระภิกษุครึ่งต่อครึ่ง เลือกที่จะไม่ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดหลังทราบเหตุ เนื่องจากมองว่าเด็กชายถูกละเมิดทางเพศ ไม่ใช่เรื่องเสียหายเท่ากับกรณีเด็กหญิงถูกล่วงละเมิด มีเยอะไหมครับเคสที่เกี่ยวข้องกับพระแล้วก็ล่วงละเมิดเยาวชนอย่างที่พี่บุ๋มเจอครับ
มีมาทุกปีค่ะ ก็จะทำเคสแบบนี้ทุกปี หรือว่ามีเบาะแสแจ้งเข้ามาก็ประมาณ 2 ถึง 4 5 เคสค่ะ มีทุกปีค่ะ ก็มีที่จับได้แล้วก็มีที่ยังลอยนวลอยู่
2 ถึง 4 5 เคสนี่ต่อปีเหรอครับพี่บุ๋ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ
พี่บุ๋มมองว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะไหมครับสำหรับผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยเฉพาะการเป็นสามเณรแล้วก็ผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศเป็นพระสงฆ์เนี่ยครับ
พี่ว่าน้อยนะ เพราะพี่เชื่อว่ามันมีเยอะกว่านี้อ่ะ พี่ว่าที่มันแบบ มันถูกซ่อนไว้มันมีเยอะ หลายๆที่เลย แล้วเอาแค่เคสครูละเมิดนักเรียนอ่ะ ยังมีเยอะมากเลย ถูกไหม ปีหนึ่งเนี่ยเป็น10เคส แล้วในขณะที่ที่ไหนมีเด็ก พี่มองว่าที่นั่นมีความเสี่ยง วัดก็มีความเสี่ยง เวลาถ้ากรณีเป็นพระสงฆ์นะคะ กรณีพระสงฆ์เนี่ยงานสืบสวนต้องแน่น แล้วบางครั้งเนี่ยเด็กก็ต้องให้ความร่วมมือสิ่งที่เราต้องการคือความร่วมมือจากเด็กเนาะ แล้วที่เราเจอหลายครั้งสามเณรก็จะมาจากครอบครัวที่ยากจน การที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่เขามองว่าจะได้รับเข้าถึงการศึกษาค่ะ เข้าถึงพระธรรมการเรียนรู้ตรงเนี้ย แต่ว่าพระที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะระดับเจ้าอาวาสเนาะที่ละเมิดก็เขาหลายคนก็เป็นพระนักพัฒนา เพราะฉะนั้นเวลาตำรวจไปจับพระหลายๆครั้งที่พี่ไปร่วมด้วยเนี่ยก็จะถูกต่อต้านโดยคนในชุมชนก่อนเลย ครั้งแรกคนในชุมชนก็จะลุกขึ้นมาปกป้องพระมากกว่าจะปกป้อง เหยื่อปกป้องผู้เสียหายตัวเนี้ยค่ะ เณรส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องก็สึกไป อันนี้หลายจังหวัดเลยนะคะ ได้ยินบ่อย แล้วพอเราเข้าไปพยายามเข้าถึงครอบครัวของสามเณรนะคะ ทุกคนก็จะปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ข้อมูลอะไรทั้งนั้น พอไม่ให้ข้อมูลเนี่ย พอไม่มีเหยื่อไม่มีผู้เสียหายมาตั้งต้นคดีอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้เลย พระรูปนั้นก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีหลายเคสค่ะที่เป็นอย่างนี้ แล้วก็ยังลอยนวลอยู่
คิดว่าเป็นเพราะอะไรที่ครอบครัวเขาไม่อยากมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลแม้ว่า คนใกล้ชิดหรือว่าลูกหลานของเขาเป็นผู้เสียหายด้วยตัวเองครับพี่บุ๋ม
หนึ่งเขามองว่าตัวเองไม่มีอำนาจ powerless เนาะมันเป็นความแตกต่างเชิงอำนาจแล้วก็ อย่างที่บอกครอบครัวยากจนเขามองว่าตัวเองน่าจะสู้ไม่ได้อะ คือเขาคิดแค่ว่าเขาแพ้ตั้งแต่ยัง ไม่แจ้งความแล้วอะค่ะแพ้ตั้งแต่ยังไม่สู้คดี ตัวเนี้ย ก็น่าจะเป็นเหตุผลหรือว่ากลัวโดนขู่คุกคามกลัวอยู่ลำบาก กลัวคนในชุมชนจะรู้
เอาจริงๆแล้วเนี่ยวัดก็ยังคงเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านเหมือนกันนะในครอบครัวบางครอบครัวที่อาจจะมีฐานะที่ไม่ร่ำรวยมากก็อาจจะเลือกส่งลูกหลานมาบวชเรียนแต่ว่าหลังๆเนี่ยเยาวชนที่เข้ามาบวชเป็นสามเณรอาจจะไม่มากเท่าเมื่อก่อนแล้วส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะความเสี่ยงที่อาจจะต้องเจอ
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน โลกมันเปลี่ยนไป แต่ ปัญหาเรื่องความยากจน การเข้าถึงโอกาสเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้พ่อแม่ เลือกที่จะส่งลูกเข้ามาแต่คุณส่งลูกเข้ามาคุณก็ส่งลูกเข้ามาเอาความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงอะไร แน่นอนโจทย์ที่ทางรายการตั้งมาเกี่ยวกับเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศก็เป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะล่วงละเมิดจากคนที่มีอำนาจมากกว่า หรือ เพื่อนที่อยู่ร่วมกินนอนด้วยกันแต่นี้ว่า ตัวผู้เสียหายจะจัดการ กับสิ่งที่ตัวเองเผชิญยังไง จะเก็บเอาไว้ หรือ จะ ร้อง หรือจะดำเนินคดี คุณมีระดับให้เลือกในการต่อสู้ก็ขึ้นอยู่กับตัวว่า จะเอาแบบไหนซึ่งผมเข้าใจว่าการที่คนเราถูกล่วงละเมิดทางเพศสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต้องแบบ ไปถูกชำเราซ้ำๆ ในชั้นพนักงานสอบสวนต่อให้มีแบบสหวิทยาการมานั่งมีผู้เชี่ยวชาญเด็กมีอะไรมาก็แล้วแต่เหอะแต่การที่มาเล่าให้ฟังว่าโดนอะไรทำยังไงเอาพอเสร็จแล้วไปส่งชั้นอัยการส่งศาลก็ต้องไปเล่าให้ศาลฟังอีกชื่ออะไรอ๋อชื่อสามเณรตุ๊ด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 อายุเท่าไหร่ วันนั้นวันนี้เท่าไหร่โดนอะไรยังไงทำอะไรบ้าง ผมว่า มันก็เหนื่อยนะสำหรับคนที่เป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ ถูกกระทำเนี่ย
ที่ไหนมีเด็กที่นั่นก็อาจจะมีความเสี่ยงแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นในวัดล่ะครับเราควรจะมีวิธีการหรือว่าแนวทางการป้องกันยังไงดีครับ
อย่างโรงเรียนเรายังพอเข้าไปง่ายถูกไหมโรงเรียนเนี่ยผู้ปกครองยังเข้าไปขับเคลื่อนหรือ แทรกแซงได้แต่พอในวัดปุ๊บเนี่ยแล้วยิ่งเป็นวัดที่เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กกำพร้าเด็กไร้สัญชาติที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยที่เขายิ่งไม่มีอำนาจในการเรียกร้อง อันนี้ยิ่ง เป็นอันตรายกับเด็กจริงๆการป้องกันในที่ที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยก็คือการมีนโยบายคุ้มครองเด็กตอนนี้ที่พี่ผลักดันก็คือนโยบายคุ้มครองเด็ก นโยบายคุ้มครองเด็กคืออะไรคือสิ่งที่กฎหมายไปไม่ถึงยกตัวอย่างนะคะถ้าเวลาพี่เทรนครูในโรงเรียนการที่ครูอยู่กับเด็กนักเรียน2 ต่อ 2ผิดกฎหมายไหม ไม่ผิด ถูกไหมในกฎหมายไม่ผิดเพราะยังไม่เกิดอะไร แต่ถามว่าเป็นความเสี่ยงไหม เป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าในวัดในโรงเรียนมีนโยบายคุ้มครองเด็กนโยบายคุ้มครองเด็กก็จะช่วยปิดความเสี่ยง เช่นว่า ห้าม พระสงฆ์กับเณรกับเด็กอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เดินทางไปไหน2 ต่อ 2ตัวเนี้ยค่ะถ้ามันมีนโยบายเข้ามาปกป้องแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยลดแล้วก็สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับเด็กได้แต่พี่มองว่ายังไม่เห็นมีที่ไหนมีนะ
สามเณรก็ถือเป็นเด็กเหมือนกันที่รัฐก็มีหน้าที่ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กในการปกป้องคุ้มครองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่กลไกในการป้องกันดูเหมือนจะยังคงไร้แนวทางที่ชัดเจน ยิ่งเมื่อเป็นเยาวชนในแวดวงศาสนาด้วย การสอบสวนในทางคณะสงฆ์อาจจะต้องนำเอาหลักการกระบวนการยุติธรรมเชิงฟื้นฟูเยียวยา หรือ Restorative Justice มาปรับใช้ โดยการเอาเด็กเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือและหาทางออก ไปพร้อมๆ กับการมีภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพูดคุย ไม่ใช่แค่คณะสงฆ์ลงโทษพระสงฆ์ผู้กระทำเพียงอย่างเดียว ขณะที่ช่องทางดำเนินการทางกฎหมาย ก็อาจจะต้องอำนวยความสะดวกต่อผู้ถูกกระทำมากขึ้นหรือเปล่า ถึงเวลาหรือยังที่ไทยเราจะหันมาร่วมกันออกแบบนโยบายคุ้มครองเด็กอย่างจริงจังและครอบคลุมให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้ข่าวพระสงฆ์ล่วงละเมิดทางเพศสามเณรและข่าวผู้ใหญ่ล่วงละเมิดทางเพศเด็กวนผ่านหน้าสื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมีเหยื่อมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไร้แนวทางป้องกัน
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.